สวยขยี้ใจสาวแม่ฮ้างนางไม้ลูกติด สวยกว่านี้ยังมีอีกไหม ว้าว ดอกซากุระบานแล้วเจ้า ในหมู่บ้านนี่เจ้า ว้าว มันยังบ่ร่วงบ่โรยเตื้อเด้อ ตี้นี่มันจะหนาวกว่าตี้อื่นเนาะ เพราะตี้อื่นปอร่วงแล้วนะ ตี้นี่ยังบ่ร่วงเตื้อนะ เพิ่งจะบานนะคะ บานยังบานบ่เต็มตี้เลยเนี่ยนะ เนี่ย หันก่อ ถ้าบานเต็มตี้มันจะบานยิ่งกว่านี้นะ สุดยอดเลย สามต้นเบ้อเร่อเบ้อเท่เนี่ย โอ้ย งาม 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 งามแต๊งามว่า งามปะล้ำปะเหลือ งามพิลี่พิล่อ งามเหมือนสาวน้อย สาวจี๋ โอ้ย ยังบ่โดนจิโดนใจ๋ ดู ดู ดูความงามของนางสิคะ ถ้านางร่วงหมดแล้วก็จะกลายเป๋นใบเด้อเจ้า เนี่ย ใบยังอันนี้อยู่เลยเนี่ย ใบยังสีน้ำตาลน่ะ ถ้านางร่วงหมดใบก็จะเป๋นสีเขียวเด้อ เพราะเปิ้นนะ เปิ้นมาปั่นรถเล่นกั๋นนะวันนี้ ดู สวยกว่านี้ยังมีอีกไหม มันบ่ร่วงก็อย่าแย่งมันร่วงเนาะ คนเฮานี่ก็ได้ ฮัลโหล เปิ้นตัดมันอันนี้นะ น่ะ น่ะ กิ่งเนี่ย เปิ้นต้องตัดอะ ถ้าบ่ตัดกิ่งเก่ามันออกอะ มันก็บ่โป่งงามอะเนี่ย พอเปิ้นตัดเนี่ย ยิ่งตัดมันยิ่งโป่งอะ นี่ฮอยตัดตึงนั่นน่ะ ว้าว ทำไมถึงสวยขนาดนี้ อุ้ย ถ้ามันแตกแก่ยิ่งกว่านี้มันจะเป๋นสีแดงออกเด้อ สวยขยี้ใจสาวแม่ฮ้างนางไม้ลูกติด ทรงก็ใส่เขินเขิน บ้าสวยเหลือเกิน โอ้ย อยากกิ๋นพิลี่ ว้าว ดอกไม้งามพิลี่พิล่อ งามกะด้อกะเดี้ย งามปะล้ำปะเหลือ งามหาสุดตี้งามบ่ได้ อี่น้องอี่นายเหย อะหยังมางามอี้ปะล้ำปะเหลือ ขอไปจ้วยไปแซมสักหน่อยแล้วเนี่ย ซากุระสีชมพูเจ้า ซากุระสีชมอ่อนเจ้า งามก่อเจ้า อุ้ย งามปะล้ำปะเหลือ งามหาป้อหาแม่บ่ได้ โอ้ย งามแต๊งามว่า งามปานสาวน้อย สาวจี๋ ยังบ่โดนจิโดนไซกำเตื้อเด้อ นี่ บ่โดนจิกำเตื้อ เออ ถ้ามันโดนจิมันร่วงแล้วนี่ยังบ่ร่วงเลยนะนี่นะ ขนาดสวัสดเสวียนมันปอจะต๋ายนี่มันยังบ่ร่วงเลย เพราะบ้านเฮามันจ๊ากว่าตี้อื่นเนาะ